หากคืนหนึ่ง คุณตื่นขึ้นมาพบว่าทุกลมหายใจของคุณถูกใครบางคนกำหนดไว้แล้ว เสียงกระซิบจากความมืด ชื่อของคุณถูกเรียกซ้ำอย่างน่าสะพรึง และเมื่อเงามหึมาปรากฏตรงหน้า คุณจะเลือกหนีชะตา หรือยอมเป็นสตรีผู้พลิกชะตา จางเฟยอีเดินอยู่ในลานกว้างของจวนโบราณ เสียงลมพัดลอดผ่านประตูไม้เก่า บานพับดังเอียดราวกับมีผู้ใดแอบเปิด แสงตะเกียงส่องวูบวาบบนผนังที่มีรอยแตก กลิ่นชื้นจากกำแพงหินโบราณลอยมากระทบจมูก ความเย็นแล่นผ่านผิวหนังจนเส้นขนลุก เธอกำมือแน่นเพื่อยับยั้งการสั่น สายตาจับจ้องไปที่เงาดำที่เลื้อยอยู่ตรงมุม เสียงฝีเท้าดังขึ้นช้าๆ แต่ไม่มีใครปรากฏ เงานั้นกลับยาวขึ้น ราวกับกำลังเคลื่อนไหวเข้าหาเธอ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา ลมหายใจถี่และหนัก สายลมกลับสงบลงในทันที บรรยากาศรอบตัวเงียบงันผิดปกติ จางเฟยอีก้าวถอยหลัง ฝ่ามือแตะเข้ากับเสาประตูไม้ผุ พื้นใต้เท้าราวกับไหวสะท้าน เสียงแตกหักดังขึ้นใต้ฝ่าเท้า กลิ่นคาวเลือดบางเบาออยมา ทั้งที่ไม่เห็นบาดแผลใดๆ ความหนาวเย็นยิ่งทวีขึ้น เหมือนมีสายตาหลายคู่กำลังจับจ้องเธออยู่ ทันใดนั้นประตูด้านหลังปิดสนิท เสียงปังดังก้องสะท้อนทั่วลาน เธอหันขวับไปมอง ภาพเงาในความมืดขยับใกล้เข้ามาอย่างเงียบงัน จางเฟยอีเผลอกลั้นหายใจ ความมืดคืบคลานเข้ามาเกลือบกลืนกินทุกสิ่ง เพียงแสงตะเกียงเล็กๆที่สั่นไหว ให้เธอเห็นเพียงเสี้ยวร่างลางเลือน เสียงเสื้อผ้าสีดังกระซิบเบา เหมือนมีใครเดินลากชายผ้าผ่านพื้นหิน เสียงนั้นใกล้ขึ้นทุกก้าว จนหัวใจของเธอเต้นแรงกว่าความเงียบ ฝ่ามือเริ่มเย็นเฉียบ เหงื่อซึมออกมาเต็มแผ่นหลัง ลมหายใจติดขัดในลำคอ สายตาจับจ้องไปยังมุมมืดที่กำลังเคลื่อนไหว เงานั้นหยุดนิ่ง แล้วราวกับมีลมหายใจดังข้างหู เสียงกระซิบต่ำเอ่ยชื่อเธอ เฟย ร่างของเธอสะดุ้งสุดตัว ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วสติ เสียงหัวเราะแผ่วเบาตามมา สะท้อนก้องไปทั่วกำแพงหินหนา จางเฟยอีหันขวับไปทางเสียง แต่ไม่มีผู้ใดอยู่ตรงนั้น เพียงม่านเงาที่สั่นไหวตามเปลวไฟ ความว่างเปล่ากลับยิ่งกดทับหัวใจเธอหนักขึ้น สายตาพร่ามัวด้วยความหวาดระแวง ทุกมุมดูเหมือนมีสิ่งซ่อนเร้น เสียงฝีเท้าแผ่วบางดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้อยู่ด้านหลังเธอชัดเจน เธอค่อยๆหันกลับไป แสงตะเกียงสะท้อนกับเงาดำสูงใหญ่ ร่างนั้นไม่มีหน้า เพียงแต่เป็นความว่างเปล่าที่มืดมิด ความเย็นจัดแผ่ซ่านออกจากเงานั้น ลมหายใจของจางเฟยอีแข็งค้าง เสียงในอกเหมือนหยุดเต้นไปชั่วขณะ เงามืดนั้นก้าวเข้ามาเพียงก้าวเดียว พื้นหินใต้เท้าแตกเป็นรอยร้าว เสียงดังสะท้อนก้องไปทั้งลาน แรงสั่นสะเทือนทำให้ตะเกียงดับวูบ ความมืดมิดปกคลุมทุกสิ่งในทันที จางเฟยอีเงยหน้าขึ้น ดวงตาเบิกกว้างท่ามกลางความมืด เสียงลมหายใจไม่ใช่ของเธอเพียงคนเดียว มันดังชัดเจนรอบด้าน กลิ่นคาวโลหะคละคลุ้งในอากาศ แสบจมูกจนแทบสำลัก ฝ่ามือของเธอสั่นเทา ขณะควานหาตะเกียงที่ดับลงไป ทันใดนั้นไอเย็นวาบพุ่งผ่านต้นคอ เหมือนคมมีดเฉียดผิวบางๆ เสียงกระซิบแผ่วต่ำดังใกล้ข้างหู เจ้าจะหนีชะตานี้ไปได้หรือ หัวใจเธอกระตุกร่างกายแข็งทื่อไม่กล้าขยับ เลือดในกายราวกับหยุดไหล ทุกเสียงรอบตัวกลับเงียบงันอีกครั้ง แล้วจู่ๆเสียงโซ่เหล็กก็ลากไปตามพื้น ดังครืดคราดไม่หยุด สะท้อนก้องในความมืดจนแทบทะลุหู เธอรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังคลานเข้ามาใกล้ โซ่เหล็กขยับใกล้เข้ามา เสียงครืดคราดหยุดลงตรงปลายเท้า จางเฟยอีค่อยๆก้มลงมอง เงาสลัวเผยให้เห็นปลายโซ่ที่พันรอบข้อเท้าเธอ ความเย็นจากเหล็กซึมเข้าสู่ผิว เหมือนแรงบีบที่หนักขึ้นทุกลมหายใจ เธอดึงขาออกแต่โซ่กลับรัดแน่นกว่าเดิม เสียงกรีดร้องไร้ตัวตนดังสะท้อนขึ้นพร้อมกันหลายเสียง ผนังหินรอบลานเริ่มแตกร้าว ฝุ่นผงร่วงลงมาเกลื่อนพื้น สายลมแรงพัดกระหน่ำราวกับพายุ เปลวไฟในตะเกียงที่ดับไปแล้วกลับสว่างวูบขึ้นเอง ในแสงวาบนั้น เธอเห็นร่างมากมายโผล่ออกมาจากเงามืด แต่ละร่างไร้หน้ามีเพียงโพรงว่างเปล่าแทนดวงตา ทั้งหมดหันมาจ้องเธอพร้อมกันอย่างเย็นชา เสียงหอบหายใจหนักดังประสานกัน ร่างไร้หน้าพากันขยับเข้ามาใกล้ โซ่เหล็กที่พันข้อเท้าเริ่มลากเธอไปข้างหน้า ร่างของจางเฟยอีสั่นสะท้านราวกับถูกบังคับ ปลายนิ้วเธอกรีดไปบนพื้นหิน เสียงเสียดสีดังแหลมก้อง ความเจ็บแล่นผ่านปลายนิ้วจนเลือดซึม กลิ่นคาวเลือดสดผสมกับกลิ่นชื้นในอากาศ แสงตะเกียงกะพริบแรง เผยให้เห็นเงาที่ใหญ่กว่าทุกเงา มันยืนอยู่กลางลาน สูงตระหง่านจนบดบังทุกมุมมอง เงานั้นก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว พื้นหินสั่นสะเทือนเหมือนโลกจะถล่ม เสียงโซ่พันรอบเท้ายิ่งกระชากแรงขึ้น ลากเธอเข้าไปใกล้ร่างมหึมานั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เสียงโซ่เหล็กเสียดสีกับพื้นหินดังครืดคราดไม่หยุด จางเฟยอีถูกดึงไปข้างหน้าอย่างไร้เรี่ยวแรงต่อต้าน หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกจากอก ลมหายใจติดขัดจนแทบขาดอากาศ เงามหึมาค่อยๆก้มตัวลง เงาสลัวเผยให้เห็นกรงเล็บยาวแหลมคม กรงเล็บนั้นแตะลงบนไหล่ของเธอเบาๆ แต่ความเย็นกลับแล่นลึกเข้าไปถึงกระดูก เสียงกระซิบต่ำดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าคือกุญแจของข้า ทุกถ้อยคำหนักอึ้งดังก้องในศีรษะ จนเธอแทบจะไม่อาจยืนหยัดอยู่ได้ ร่างไร้หน้าที่รายล้อมเริ่มขยับ พวกมันโค้งตัวราวกับกำลังทำพิธี เสียงสวดประหลาดดังประสานกันถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นซัดกระแทกโสตประสาท เสียงสวดดังก้องสะท้อนทั่วทั้งลาน ถ้อยคำแปลกประหลาดแทงทะลุเข้าไปในอก จางเฟยอีรู้สึกเลือดในกายไหลเวียนผิดปกติ ความร้อนแผ่ซ่านขึ้นมาจากเส้นเลือดทุกสาย เธอพยายามกรีดร้อง แต่เสียงกลับติดค้างอยู่ในลำคอ เพียงเสียงแหบพร่าดังออกมาอย่างไร้เรี่ยวแรง ร่างไร้หน้าพากันเงยขึ้นพร้อมกัน โพรงว่างเปล่าแทนดวงตาส่องแสงสีแดงวาบ ความสว่างนั้นทำให้ความมืดรอบตัวกระเพื่อม เงามือมาที่จับไหล่เธอกระชับแรงขึ้น กรงเล็บกดลึกลงไปจนผิวหนังเจ็บแปลบ เสียงหัวใจเต้นรัวดังชัดเจนในหู ราวกับกำลังถูกเร่งเร้าให้แตกสลาย ลมหายใจที่แผ่วเบากลายเป็นสะอื้นหอบ ในห้วงวินาทีนั้นเธอรู้ว่าพิธีบางอย่างกำลังเริ่มขึ้น ผืนดินใต้เท้าเริ่มสั่นสะเทือนหนักขึ้น รอยแตกก่อตัวเป็นวงกลมล้อมรอบตัวเธอ เปลวไฟสีดำพุ่งขึ้นจากรอยแยก แผ่กลิ่นกำมะถันรุนแรงจนแทบหายใจไม่ออก โซ่เหล็กรัดแน่นจนเลือดไหลซึมจากข้อเท้า ทุกแรงดิ้นรนกลับยิ่งทำให้บาดแผลลึกลง เสียงสวดของร่างไร้หน้าเปลี่ยนเป็นโหยหวน ดังยืดยาวราวกับเสียงร้องของวิญญาณนับพัน จางเฟยอีเห็นสัญลักษณ์ประหลาดปรากฏบนพื้น เส้นสายสีแดงเรียงแสงไหลเวียนเป็นรูปวงเวท สัญลักษณ์นั้นเริ่มคืบคลานเข้าสู่ผิวหนังของเธอ แผดเผาจนความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่าง เงามือมาที่กดไหล่เธอค่อยๆโน้มตัวต่ำลง โพรงมือแทนใบหน้าเข้าใกล้จนได้กลิ่นเน่าคละคลุ้ง เสียงกระซิบแหบต่ำดังขึ้นอีกครั้ง ชะตาของเจ้าถูกผนึกไว้แล้ว ดวงตาของจางเฟยอีเบิกกว้าง แสงสีแดงจากวงเวทสะท้อนในม่านตา ร่างกายเธอสั่นสะท้านจนแทบทรงตัวไม่อยู่ ความร้อนและความเย็นปะทะกันในเลือดเนื้อ ผิวหนังตรงอกแผ่รอยสัญลักษณ์แปลกประหลาด เส้นสายสีดำไหลเวียนไปตามเส้นเลือด เหมือนมีสิ่งใดกำลังไหลเข้ามาแทนที่จิตวิญญาณ ความเจ็บปวดรุนแรงจนเสียงกรีดร้องขาดโห้ง ร่างไร้หน้าทั้งหมดเงียบลงพร้อมกัน พวกมันยืนนิ่งราวกับรูปสลักหิน ความเงียบงันกดทับจนทุกเสียงหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงเกินควบคุม เงามือมาค่อยๆยกกรงเล็บออกจากไหล่เธอ แทนที่ด้วยสัมผัสเย็นจัดวางลงบนหน้าผาก ในวินาทีนั้นภาพมากมายถาโถมเข้ามาในหัว เป็นภาพเมืองที่ลุกไหม้เต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องของผู้คน เปลวไฟในภาพลุกโชนสูงจนฟ้าสีแดงฉาน เสียงกรีดร้องแผดดังจนทะลุโสตประสาท จางเฟยอีเห็นเงามากมายถูกเผาผลาญ ร่างเหล่านั้นดิ้นทุรนทุรายกลางทะเลเพลิง ท้องฟ้าเหนือเมืองเต็มไปด้วยหมอกควันดำหนาทึบ เสียงโซ่เหล็กกระทบกันดังสะท้อนมาจากทุกทิศ กลิ่นเนื้อไหม้คลุ้งจนคลื่นไส้แทบสิ้นสติ เธอยกมือกดขมับแต่กลับสัมผัสเพียงเลือดอุ่นที่ไหลริน ในห้วงภาพหลอนนั้น เธอเห็นตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางกองเพลิง บนพื้นตรงหน้าเต็มไปด้วยซากศพที่ถูกเผาเกรียม แสงแดงส่องออกมาจากดวงตาของเธอเอง เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งในหู นี่คือชะตาที่เจ้าจะต้องแบกไว้ ทุกถ้อยคำก้องสะท้อนราวกับตรึงอยู่ในจิตใจ จนเธอไม่แน่ใจว่านั่นคือเสียงจากเงามือมา หรือเสียงของตัวเอง ร่างของจางเฟยอีทรุดฮวบลงกับพื้นหิน เขากระแทกอย่างแรงจนเจ็บแปลบ แต่ความเจ็บนั้นกลับเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสิ่งที่เห็น ภาพเมืองที่ลุกไหม้ยังคงปรากฏอยู่ตรงหน้า เธอยื่นมือออกไปหวังจะปัดภาพเหล่านั้น แต่ปลายนิ้วกลับสัมผัสเปลวเพลิงร้อนจัด ผิวหนังพองขึ้นทันตา ความเจ็บปวดแล่นเข้าสู่แขนจนแทบขาดใจ เสียงหัวเราะต่ำดังลึกออกมาจากเงาหมู่มา ก้องสะท้อนราวกับฟ้าผ่าในโพรงหู ร่างไร้หน้าที่เคยนิ่งเริ่มเคลื่อนไหวพร้อมกันอีกครั้ง พวกมันยกมือขึ้นชี้ไปยังกลางอกของเธอ แสงสีแดงที่ลุกวาบในดวงตาเธอ พลันเชื่อมโยงเข้ากับสัญลักษณ์บนพื้นหิน เส้นสายสว่างนั้นเริ่มแตกแขนงออกไปทั่วทั้งลาน เหมือนรากไม้ที่กำลังฝังลึกลงในดินจนไม่อาจหยุดยั้ง เสียงแผดร้องสุดท้ายของพิธีดังสะท้อนทั่วลาน เปลวไฟสีแดงที่เคยลุกโชนพลันดับลงในพริบตา ความมืดและความเงียบเข้ามาแทนที่ ร่างไร้หน้าทั้งหมดหายไปโดยไร้ร่องรอย โซ่เหล็กที่รัดข้อเท้าค่อยๆคลายออก จางเฟยอีก็มองเห็นเลือดที่ไหลเป็นทาง แต่ความเจ็บกลับถูกแทนที่ด้วยความหนักอึ้งในใจ เธอรู้ว่าชะตาของตนได้เปลี่ยนไปตลอดกาล แสงแรกของรุ่งอรุณส่องลอดกำแพงหินเข้ามาทำให้ลานที่เคยเย็นเยือกกลับดูเงียบสงบ แต่ในเงาสะท้อนจากแอ่งน้ำข้างพื้น เธอเห็นดวงตาของตนยังคงเรืองแสงสีแดงสลัว ลมหายใจลึกถูกปล่อยออกมาอย่างช้าๆ เธอลุกขึ้นยืนท่ามกลางซากรอยแตกของพิธี ใบหน้าเต็มไปด้วยความแน่วแน่และหวาดหวั่นปนกัน เพราะเธอรู้แล้วว่าตนคือสตรีผู้พลิกชะตา ไม่ใช่เพียงชะตาของตนเอง แต่เป็นชะตาของแผ่นดินทั้งผืน และทุกก้าวต่อจากนี้ คือการเดินเข้าสู่เรื่องราวที่ไม่อาจย้อนกลับได้อีก จบตอน